เนี่ยต้นไทรที่เขา ขึ้นเมื่อกี้
ฮัลโหล
เดี๋ยวกันเด้อ อ๋อต้นนี้เนาะ
ขึ้นทั้งวันใบบัว
ฮะ
<coughs> ใบบัวมีขยุบบนนั่นนะ
อ๋อมันก็จะยุบแล้วแหละ
ยุบแล้วก็มีอย่างละ
อ่า
เล่าหน้าถึงหน้าน้ำขึ้นมาหน้าเอามา ว่ามันมีหอกมีอย่างไรนะเป็นไหนก็ได้นะ
อืม ครับ อ๋อ คือถ้ามันเลยไปมันน้อยเนี่ยบัวนี่จะยุบหมดแล้วเนาะ
ว่ามีบัวใบแห้ง
ตอนนี้สังเกตว่าใบเริ่มแห้งแล้วเนาะ
ไม่ใช่ปะอย่างนี้เนี่ย
อ่า
การยุบตายหมด
แล้วตอนนั้นก็เป็นน้ำแห้งก็
หน้ามันก็ ฮะ
ตอนที่มันยุบนี่น้ำมันจะแห้งแล้วก็
แห้งกะแล้วนี่ออกพุ่นออกเพเนี่ย
อ่า
มันจะออกใบใหม่แหมน้อย
อ๋อ
มันก็ไว้ที่หาใจอย่างนี้เนาะ
อืม
มันต้องมีระบบของมันเนี่ย
ครับ
ถ้ามันออกสักน้อยนะคือมันจำใจอ่ะ
อืม
มันต้องมีของมันอยู่
นี่ครับก็ตอนนี้หลังจากที่คลิปตะกี้นี่ผมกับมันในชาติขึ้นไปอยู่บนต้นไทร พอในมุมสูงนะฮะแล้วก็เห็นปลาบัวกว้างตอนนี้เขาก็ได้พายเฮียมาถึง ปลาบัวมุมกว้างละ เดี๋ยว ไอชาติว่าจะป้าผมเลาะกลางปลาไข่สดไปผ่ามน้ำปูนะฮะ แหมลายตีอยู่นะฮะผมมีปัญหาครับพร้อมนั่งครับสบายอยู่แล้ว <laughs> คนทอเฮียปลาไปไหนไปหมดครับตอนนี้
ว่าป้าตะลุยในหนองผมเอา
ฮะ
เตือนไทย
ตอนแรกว่าจะป้าผมเดินลัดกลางน้องนะผมว่าวันนี้ผมยังแบบพร้อมเดินลัดเนี่ย เอาไว้วันไหนผมไม่ได้ถือกล้องมากัน ผมไปแน่นอนนะฮะ อันนี้มัน อุปกรณ์มันเป็นอุปสรรคครับ และตอนนี้เป็นปลาบัวที่เขาว่าตะกี้นะครับคือมันกว้างแล้วก็โอ้โห เยอะ เยอะมาก โอ้
แนวนักเหนือ
เป็นพันพันไร่เลยครับเนาะ เนี่ยอันนี้บัจใจเป็นกำอู้เกินจริงนะครับสโลแกนของอเมซอนหนองเลงซ้ายนะฮะ ชมวัวควายพันตัวชมบัวพันไร่ชมไข่พันปีนะฮะ แล้วก็ในอนาคตนะฮะเขาจะเพิ่มของดีนกอพยพนะฮะ
ถ้าได้ขึ้นฟู ถ้าขึ้นฟูผมจะปีมันจะปั๊มอ่ะ
ฮะ
ถ้าหน้าหมาแห้งนะ
สักปีเนี่ยเนาะ
สักปีอยู่ที่เนี่ย ก็ทำสร้างสวนแล้วเนาะ
ครับ นี่ครับถ้าน้ำมันรักษาระดับไว้ในหนองนะฮะแบบนี้แห้งลงไปอูนั่นนกอย่างนะบินบุ้นนะ
นี่นกไก่หน้า
ไก่น้ำกะ ไก่น้ำกับอันนกควักนี่เหมือนกันเนาะ
คล้ายๆกันแต่นกไก่หน้ามันยัง
อืม
หัวก็วัดเป็นเต่ากันเลยนะใหญ่ใหญ่ไหนนก
อ่า ครับ หน้าหนาวนี่นะฮะนกอพยพจะอพยพมาอยู่ที่หนองนี่ หลายชนิดนะครับ เพราะมันเป็นแหล่งอาหารที่มันใจ พักระหว่างทาง
รวมมานี่รอพี่กูบวมนะ จอของนี้ไม่เป็นฟัง
เป็นยังครับวันนี้เขามาสำรวจดูว่าพื้นที่ไหนมีบัวนัก เดี๋ยวท่านหน้าไหนบัวบานนี่ ปลามาแอล เส้นทางที่เขาทอเรือนี่ส่วนมากเป็นเส้นทางควายมันก็ครับ
ไว้ปลานั่น
อ๋อ
ที่ถ้าควายได้ลงมากินกับนี้เหรอ
เนี่ย ครับ
ง่าย
คือที่เขาสามารถทอเรือได้ เป็นเส้นทางได้แบบนี้คือควายเบิกทางมาให้เขาแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นห้อม เวลาควายลงมาเป็นฝูงนี่มันจะเป็นห้อมเรือขึ้นเลย ถ้ามีควายนี่หมดสิทธิ์
คิดจะมาได้
การทอเรือนี่อันนี้อย่างนี้ใส่เบ็ด ตอนนี้ยังหันดินยัดๆอยู่นะเขียดดินแหละ
เนี่ยเบ็ด ปลากะ
เนี่ย
เดี๋ยวพอ เนี่ยที่ ปลาที่เนี่ย คุณเอาปลาสลากใส่นี่เนี่ย
อ๋อนี่
ใส่ยะใส่โจมยะ
อ๋อ
มันพุ่งมาเจ้ามันก็มาใจ
ที่ป้าน้อยเป็นนั่นซ้อมกี้นะ
เนี่ย
ที่เป็นว่าเอาป่าน้อยแป่งเงี้ยเนี่ยใส่ได้ป่าลิ้ม โอ้ต่อยอดครับเอาเงี้ยน้อยเติม ขยายเป็น เงือใหญ่
ต่อยอดได้น้อย
<laughs> ครับ เนี่ยวิธีหากินในหนองก็เป็นเจนี่ครับเอาปูมาใส่หาปลายันเอาปลายันไปใส่ปลาชะโด ป่าน้อยก็ไปล่อป่าใหญ่ ป่าสลากนี่มันต้องใจเงี้ย <laughs> เอาใส่อย่างเดียว
ก็ยังไง
นี่เป็นอย่างที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ
ฉลาดนี่ชอบใช้ เข้าได้ไหม
นั่นน่ะตีก็มีเปลือเปเติมไปเข้าไซอยู่นั่นน่ะ
ใช้
เอาเป็นการหากินที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้วครับสำหรับ
นี่จะกินปลาบัวถึงนั่นนี่นะ
ใส่ไซ ครับ
เพราะมันเดี๋ยวบัวมันอยู่แล้ว มีน้อยๆ ถ้าน้ำขึ้นก็ไปง่ายนี่
ครับ
น้ำขึ้นข้างหน้ามันยี่เนาะไปเนี่ย
ครับ
นี่ลำบากหน่อย แต่เดี๋ยวมันจะตัดเพราะเขามัน
อันนี้ไอ้ชาติทอไปเรื่อยๆแล้วก็นี่คือ ห้องไหนว่างก็เข้าห้องนั่นเลยแหละ
นั่นเลย
บ่ได้มีเส้นตังว่าจะต้องใส่ควาย
เออบอกว่าเขาหัวเขาไข่หัว
เอาละ
ปลาบัวกว้างเขาต้องลัดเราไปก่อนกันถ้าเขาไปอีกจังชื่อเดียวเอ้ยกำได้
อ๋อนี่เขาลัดปลาบัวมาแล้วก็หาตังออกแล้วก็ไปเข้าตังลักคนเดียว
ตักคนเดียว
อ๋อ
สมมติไอ้ไซอย่างเงี้ย ถ้าสัตว์ไอ้ไซเขาไปคนเดียวไอ้ไซออกไปได้อ๋อ เขาต้องหัวเป็นไปนั่นลัดไปอีไปพุ่นนะ
อ๋อ
ปลาไม่เอาอีก่อน
อันนี้ครับผมถึงบอกว่าทำใจคนในพื้นที่นี่คือจบเลยครับ วันหนึ่งเนี่ยมันต้องอย่างอะพัดเวินๆอยู่แถวๆนั้น <laughs> นี่ฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สะสมมา กี่ปีแล้วครับอันในชาติ หากินในหนองนี่
ก็ โอ้ เท้าผีได้เหรอ
20 ปีได้
พอชาติ50 ปลายเนาะ
ครับ
50 ปลาย
นี่นะครับเพราะว่า
เนี่ยปลาบดนั่นไหนใช่
ครับ คือหลายๆคนมองตีราคาในการทำงานในการเป็นประมงพื้นบ้าน ต่ำเกินไปนะผมว่า แหมน้อยนะถ้าเป็นการท่องเที่ยวนี่ในเรื่องของการตั้งราคาน้ำเที่ยว หนองเล็งซ้ายที่จะฮื้อกับเจ้าบ้านชาวประมงนี่ผมว่ามันต้องได้หนักกว่าที่เปิ่นทำมาหากินประจำทุกวันอยู่แล้วนะฮะ
นี่ปลาไปแอลพอหมูได้ก่อน
ว่าผมพยายามจะผลักดัน ฮื้อกับ พี่น้องที่หากินประมงพื้นบ้าน ลองเอาการท่องเที่ยวมาเสริมนะฮะ เพราะว่าเปิ้นมีความสามารถในเรื่องของการชำนาญพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเชิงท่องเที่ยวนี่ผมคิดว่าน่าจะสร้างรายได้เพิ่ม ทดแทนให้กับพื้นที่หากินที่เปิ้นลดน้อยลงจากการ ขุดลอกหนองเล็งซ้ายนะฮะเขาก็จำเป็นต้องเสริมด้วยวิธี การท่องเที่ยวนะเพราะไหนๆการพัฒนาหนองเล็งซ้ายก็มุ่งเน้นไปเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ
นี่สัตว์จะปลามาคือว่า
ครับ
คือมาพอบอกแบบ คือว่ามีที่ไหนที่ไหนยังไงอ่ะ
ครับ
เคยอ่ะ เขาคือว่ายังไปโจนไทยละ
ฮะ
ปลาสวย
คือ เวลาจัดทริปแอลแต่ก็คงไม่ได้ลุยอย่างผมหรอกครับเพราะว่า
แต่เอาให้เขาในนี้มีเป็นคนชน
<laughs> ครับ ก็จะมีเป็นเส้นทางที่เขาคิดว่า พายเรือทอเรือเข้าชมสะดวกแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามคือเขาคัดแล้วเอ็นเนาะ คือมุมที่เขาคัดแล้วไอ้เนาะ เนี่ยอย่างมุมไหนที่มันเข้ายากๆแบบนี้เขากับบา ทำเส้นทางนะฮะ
นี่เขาจะปลามาแอลพอนี่เป็นปลาบุญแล้วมัน ถ้ามันดอกมันหนาวหน้าดอก
ครับ
นี่นะ
สำหรับความลึกของน้ำนี่ยังตีวัดไว้ก็คือประมาณหน้าอกนะครับเนาะ
เนี่ยนี่
เนี่ยฮะเวลา น้ำ เวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างถ้าสุดวิสัยนะฮะเรืออาจจะพลิกคว่ำนะถ้าสามารถยืนขึ้นได้ก็ รับรองมาจมครับเพราะว่า น้ำในหนองระดับน้ำนี่หน้าอกก็อันนะครับ
แต่ถ้าน้ำน้องประมาณสักท่ว
สังเกต ถ้าน้ำน้องนะ
มได้อยู่
ท่วมหัวได้อยู่ แต่บัดแน่ครับถ้าไข่กว่าน้ำแต่น้อยเขาอาจจะต้องเสริมชูชีพเพื่อเนาะ ใส่เสื้อ
ก็นั่งไปกับสองท่วมมันเนาะ
<laughs>
ล้มหนักนั่ง
ตอนนี้ฮะเขากับปรึกษาวางแผนกันไปนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ของหนองเล็งซ้ายก็อยากจะ ต่อยอด ให้กับ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้สร้างรายได้พิเศษ ใน
ข้างในมันจะเป็นปลาบัวอีสุดมันสันแปลงมั้งนะ
นี่นะ
ถ้าอู้เอวนะ รถของได้เลย
คือตั้งแต่พายหรือทอไปนี่มันก็เป็นปลาบัวตลอดเลยเนาะ
เอียกอ่ะ
โอ้ อันมันจะแค่พันไร่ละ เพราะว่า พื้นที่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายมัน 4,000 กับ 3 ไร่ แล้วก็ตอนนี้ขุดไปก็ประมาณ เกือบ 50% เหลือ 2,000 ประมาณ 2,000 แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเป็นป่าบัวเกือบหมด 1,000 กว่าเกือบ 2,000 ได้อยู่เนาะ
ไม่อยู่
2,000 ไร่
เนี่ยใช้พอใช้กับปลามา
ครับ
ตั้งแต่ก็ให้ขึ้นแหละ
ครับ
ปลาบัวนั่นเลยนะ
นี่ฮะสองข้างตางนี่เป็น ป่าบัวหมดนะครับนี่ครับ โอ้ถ้ามันเป็นดอกบัวเต็มทั้งสองข้างมีฟักบัว สวรรค์เลยครับผมว่านั่งกินฟักบัวได้ทั้งวันน่ะ อันนี้ถ้าเขาเสริมในเรื่องของเส้นทางที่เขาป้าเอลเขาใส่ข้างทางได้ก็ได้กันนะ
ได้ก็
โอ้
ใช้นะ
อันนอกจากจะมาดูปลาบัวแล้วเขากับ สามารถมา
ยกใช้ได้
ยกใส่ได้ตัว ยกใส่ได้ใส่เบ็ดได้ ครบวงจรครับ กาดมาก็ได้กินปลาใส่ตุ้มกุ้งได้เนาะ
ช่วงใด
นี่ฮะ
มากันให้เสียว่าหายว่าเป็นปลาบัว
มาก็ยกตุ้มกุ้งยกใส่ยกเบ็ด ปีกไปก็มีป่ามีกุ้งมีหอยติดไม้ติดมือไปย่างกินกันโอ้สุดยอด วิถีชีวิต ใครสนใจครับ1 วัน ถ้ามีที่พักแหมโอ้2 วัน 1 คืน <laughs>
แล้วใช้เป็นปลาบัวนั่น
ครับ ตอนนี้ยืนได้ยังนี่
นี่ได้จ้ะ
โอเคผมขอยืนสักกำเถอะอัน
ลาดได้
ตอนนี้ผม
ถ้าจะปักโคตรละ
สนใจว่าน่าจะยืนได้เพราะว่าสองข้าง
ไม่สั่นนั่งพอนั่ง
ห้อมเรือมันเป็น ปลาบัวครับปลากกอู้ นี่ครับ ถ้ายืนขึ้นเขาจะหันเป็น ปลาบัวรอบนี่ปลาบัวทั้งนั้นนะครับ ต้นกกต้นสลาบเริ่มแห้ง อ๋อ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นกกสลาบเอ้ยต้นสลาบมันจะขึ้นนักแต่มันก็แห้งกว่านะใช่เนาะ
แห้ง
นี่ครับ
แห้งหมด
พอมันแห้งก็แห้งหมดนะแล้วก็ต้นบัวก็ขึ้น แล้วเมื่อกี้ผมได้วิชา กินน้ำ จากธรรมชาติ จากไอชาติเมื่อกี้มันว่า ถ้าเขามีน้ำเนี่ยได้ไอชาติน้ำ
ตก
มันจะมีน้ำขังบนใบบัว
ใบบัว
แบบนี้ครับ แต่นี่มันจะมีน้อยหน่อย
เขาเลือกพอ
ต้องเลือกก่อนนี่ครับ
ใบใหม่ๆ นี่อย่างเงี้ย
ไหน
ใบอย่างนี้เอา นี่นะ
นี่ครับ
น้ำเก่าลงไป
อ๋อนี่น้ำมันเก่า
ถ้าน้ำใหม่นี่คือมันตกมาใสๆอย่างเงี้ย
ไหนลองพอแล้วครับ
นี่
อ๋อ
เขาก็ มาเขากินดัดมานี่
นี่ครับ
มันจะมีน้ำอยู่ในนี้
ไหนพอละ
เขาก็กินน้ำได้
เดี๋ยวให้ผมพอน้ำมัน
น้ำจะใสเลย
เอาเงียงมาทางหน้าหน่อย นั่นแหละครับ นี่ฮะ
เขาก็กินน้ำ
นี่ครับ นี่ถ้ามาได้มีน้ำกินก็กินตามใบบัวแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็ดอกบัวเมื่อกี้เห็นเด็ดขึ้นมาอันหนึ่งนะ นี่ครับ
กินได้
ลองพัดตะวัน
เอาตะเวน เอามันในแกะ เขากินมันก็ถูก เตียน
นี่
มันอยู่
นี่ฮะ เกสรดอกเกสรกินได้นะ
กินได้
โอ้นี่คือว่าถ้ามาอยู่ในหนองนี่ หองต้องได้เลย
ของต้องเลย
รสชาติมันผมกินดูแล้วครับมัน หวานหวานมัน
มันหอม
โอเคคลิปนี้ผม จบเก้าอี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปโผล่จุดไหนแฮมนะไอ้ชาติ จะพาผมไปไหนแฮม
กลับ ปลาบัวนั่นน่ะเดี๋ยวเขากลับบางนี่ ไปแอวของเฟี้ยฟอง เฟี้ยของเฟี้ยก็มีบัวนะ
แหละ
<coughs> แม่นึงปึ๊กอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ